ผมชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ พี่ศรีก็จะตัดขึ้นทรงซอยสั้นนะคะ โดยการใช้ปัตตาเลี่ยนเก็บค่ะ สำหรับเคสนี้ค่ะ อาเจบอกว่าขอ สั้นๆนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงส่วนของด้านข้างค่ะ เราจะตัดสั้นในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านบนเราจะเอาออกเล็กน้อยค่ะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูนะคะ สำหรับใครที่ผมบางนะคะ ผมร่วงผมชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ผมหยักโศกค่ะ ซอยสั้นหลังทุยนะคะ ตัดลดการชี้ฟูค่ะ ตัดแล้วทำให้ผมดูหนานะคะ เก็บขอบส่วนของด้านข้างค่ะ สร้างความทุยในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัดส่วนข้างหลังซอยสั้นหลังทุยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ ผมหยักโศกชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ ต้องการมาตัดผมสั้นๆนะคะ เพื่อไม่ให้ผมชี้ฟูนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงในส่วนของด้านข้างค่ะ ส่วนของด้านข้างรอบศีรษะนะคะ พี่ศรีก็จะตัดสั้นหน่อยค่ะ จะไว้ยาวหน่อยในส่วนของด้านบนนะคะ พี่ศรีก็วางมือไปตามแนวศีรษะนะคะ ตัดสร้างความทุยก่อนเลยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ส่วนของด้านล่างนะคะ คนอ่อนเยอะนะคะ พี่ศรีก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนค่ะ เก็บขอบส่วนของด้านล่างนะคะ เอาขนอ่อนออกไปค่ะ ตรงไหนพี่ศรีอยากได้สั้นนะคะ พี่ศรีก็จะวางหวีแนบศีรษะนะคะ ตรงไหนพี่ศรีอยากให้เขาสร้างความทุยนะคะ พี่ศรีก็จะเอนหวีมาหาตัวช่างค่ะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะมาตัดแต่งในส่วนของจอนที่รกๆค่ะ เราจะเอาส่วนที่ชี้ฟูออกนะคะ สร้างความทุยส่วนของด้านข้างรอบศีรษะนะคะ ทั้ง3ด้านทำเหมือนกันค่ะ ผมหยักโศกชี้ฟูนะคะ ผมหยักโศกค่ะ ถ้าผมยาวนะคะ ผมจะชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ผมจะเกิดการลอยตัวค่ะ ถ้าใครชอบผมบ๊อบนะคะ ก็สามารถที่จะตัดเป็นบ๊อบนะคะ layer ต่ำๆได้ค่ะ เวลาเขาชี้ฟูนะคะ เขาก็จะเป็นทรงบ๊อบนะคะ แต่สำหรับคนไม่ชอบผมชี้ฟูนะคะ ก็สามารถตัดเป็นซอยสั้นได้ค่ะ ผมหยักโศกเวลาเราตัดผมสั้นๆนะคะ ผมจะไม่ชี้ฟูค่ะ ผมจะเซ็ตง่ายดูแลง่ายนะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ ตัดเชื่อมสร้างความทุยค่ะ ยกตัดเพื่อกำหนดความทุยนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ เราอยากได้ความทุยอยู่สูงแค่ไหนนะคะ เราก็กำหนดเลยค่ะ พี่ซีก็จะกำหนดโดยการยกขึ้นแล้วก็ตัดนะคะ ผมจะเกิดการสไลด์ค่ะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ทรงผมสั้นนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ หลังจากเราได้ความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะทุกคน ด้วยความที่ปลายผมนะคะ ผมเป็นก้อนค่ะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันนะคะ ตัดแต่งค่ะ ให้ผมพลิ้วผมบางนะคะ ไม่เป็นก้อนค่ะ เพราะสำหรับเคสนี้นะคะ ผมที่เป็นก้อนค่ะ เขาจะนอนติดกับหนังศีรษะนะคะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันช่วยดันในส่วนที่นอนนะคะ ให้เขาฟูขึ้นมาค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ ด้วยความที่ผมหยักโศกในส่วนของด้านบนนะคะ ผมเกิดการลอยตัวค่ะ พี่สีก็จะเพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ โดยการยกตัดค่ะ โดยใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์นะคะ เราอยากได้ความหนาเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ไม่ต้องยกสูงมากค่ะ เราจะตัดแต่งเฉพาะในส่วนปลายค่ะ พี่สีเลือกใช้กรรไกรฟันตัดให้ขาดนะคะ เพราะว่า พอผมเราขาดแล้วเขาจะไม่ทื่อนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาไล่ ทีหลังนะคะ สั้นด้วยผมผิวด้วยนะคะ ถ้าเราใช้กรรไกรฟันตัดค่ะ หลังจากได้ความหนา ในช่วงของความทุยเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมอีกเล็กน้อยค่ะ กรรไกรฟันก็มีประโยชน์มากมายนะคะ แต่เราต้องเลือกใช้ให้ถูกวิธีค่ะ ชั้นบนสุดทุกคนจะสังเกตนะคะ ว่าผมหยักโศกนะคะ ลอยตัวค่ะ ผมเบามากเลยนะคะ ด้านบนค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ พี่สีก็จะเก็บเฉพาะในส่วนปลายที่ชี้ฟูนะคะ พี่สีจะใช้แบตเตอเลี่ยนค่ะสะบัดนะคะ เอาส่วนที่ชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ออกค่ะ แล้วก็ตัดให้เชื่อมกันกับความทุยส่วนของด้านล่างนะคะ เครื่องมือที่จะใช้ในการตัดนะคะ บางครั้งเราก็ต้องเลือกนะคะ ทุกคนว่าเราควรจะใช้อันไหนนะคะ ช่วยทำให้งานเราง่ายขึ้นนะคะ วิธีการตัดแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราดูหรือเราเรียนรู้นะคะ เราก็เอามาปรับใช้ในงานของเราค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ของช่างแต่ละคนนะคะ ช่างแต่ละคนก็ไม่เรียนอาจจะเรียนที่เดียวกัน หรือเรียนที่ต่างกันนะคะ แต่ความถนัดแตกต่างกันค่ะทุกคน หลังจากพี่สีแต่งทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ ทรงผมสั้นตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมเพียงเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ผมนะคะเข้าทรงค่ะ ตรงไหนชี้ฟูพี่สีก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงไหนที่หนาเป็นก้อนนะคะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ เคลียร์เฉพาะส่วนปลายนะคะ การที่เราไม่อยากให้ผมชี้ฟูนะคะ เราก็อย่าไปสับถึงโคนนะคะ ทุกคน เราก็แต่งเฉพาะในส่วนของปลายค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ ทรงผมซอยสั้น ทรงผมสั้นค่ะ ซอยสั้นหลังทุย ตัดในส่วนของด้านบนค่ะ หลังจากเราขึ้นทรงส่วนของด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะ ตัดอยู่ที่ประมาณเหนือคิ้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางมือไปตามแนวของศีรษะนะคะ ตัดเชื่อมเพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูนะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ ตัดเชื่อมในส่วนของด้านบนนะคะ หลังจากเรากำหนดความยาวส่วนของด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางมือไปตามแนวของศีรษะค่ะ ตัดเชื่อมมาหาส่วนด้านข้างนะคะ ทั้งสามข้างทำเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากเราตัดแต่งไปแล้วนะคะ ผมก็จะเริ่มเข้าทรงค่ะ พี่สีก็จะเก็บขอบส่วนของด้านล่างเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดค่ะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านข้างนะคะ สังเกตว่าหลังจากที่ผมฟูๆนะคะ ลอยละล่องนะคะทุกคน พอเราเริ่มตัดสั้นนะคะ ผมก็จะลดการชี้ฟูลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครผมอยากสุกนะคะ ผมชี้ฟูค่ะ ถ้าชอบสั้นๆก็สามารถที่จะตัดทรงผมซอยสั้นได้นะคะ แต่ถ้าชอบยาวค่ะ ก็ตัดเป็นบ๊อบสั้นได้นะคะ บ๊อบที่อยู่ประมาณคางหรือเป็นสไลด์ได้ค่ะ เราผมอยากโศกนะคะ ก็ควรจะดูแลเหมือนคนผมดัดค่ะทุกคน หาน้ำมัน หามูส หาตัวจับรอนใส่นะคะ ผมจะได้ไม่ชี้ฟูเป็น ก้อนนะคะ ทรงผมสั้น ทรงผมสั้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรง ผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ตัดลดการชี้ฟูนะคะ สำหรับทรงผมซอยสั้นค่ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ